สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูไตรมาสจิ๋วนะครับ ไตรมาสร้อยปีหลวงพ่อพัดปีหกสี่นะครับ หลวงพ่อพัด ปีหกสี่วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ โอ้โห เป็นยาน้ำเงินนะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ ดูความคมนะครับ เป็นพระปีหกสี่นะครับ พระปีหกสี่นะ ผมมีอยู่สามเหรียญนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันหน่อยนะ ดูความคมของ ตัวหนังสือนะครับ สวยๆเลยนะฮะ องค์ที่สองนะครับ คมจัด สวยงามพระรามแปด ดูนะครับ ดูความคมของไก่นะครับ องค์ต่อไป โอ้โห ไม่อยากจะบรรยายเลยนะฮะ ดูนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะ สวยๆเลยนะครับ ปีหกสี่พระใหม่น่าเก็บไว้นะครับ เลี่ยมทองสวยๆเลยนะครับ ขึ้นคอนี้ จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ คมจัดประหลัดบอก ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่อยากจะแนะนำนะครับ พระใหม่สวยจริงๆนะครับน่าเก็บนะครับน่าเก็บไว้นะห้อยคอนี่ขึ้นคอ เลี่ยมทองให้ลูกหลานนี่ แจ่มแจ่มแหลมแหลมเลยนะครับ ก็ สำหรับท่านที่สนใจนะครับพระใหม่น่าเก็บนะตัวนี้เป็นไตรมาสจิ๋วนะครับไตรมาสจิ๋วร้อยปีปีหกสี่นะครับปีหกสี่นะ สวยๆเลยนะครับ คมจัดดูดูดูความคมนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับท่านใดสนใจนะฮะ เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ก็ถ้ายังไงก็ฝากติดตามช่อง วัยรุ่นพระใหม่ด้วยนะครับลอง เข้าไปกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปนะครับว่าจะมา พามาดู พระ รุ่นไหนของหลวงพ่ออะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ